สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวัน พฤหัสที่ ยี่สิบหก นะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองห้าหกหก นะครับ เดือนตุลา วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก นะครับ คลิปนี้ออก วันนี้ผมมีผ้าหยกนะครับ เป็นหยกประดับ ข้างหลังแล้วก็หลังเรียบนะครับ มาแบ่งปันนะครับ เป็นหยกแท้ๆเลยนะครับ แบ่งปันในราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปิดตามหมายเลข มีโอน มีปลายทาง เบอร์โทรข้างล่างกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อ่า เดี๋ยวผม สอง สี่ หก แปด เก้า เดี๋ยวผม ให้ดูทีละหมายเลขเลยนะครับ นี่เป็นหยกนะครับ หยกแท้ๆเลยนะครับ หยกแท้นะ องค์ที่หนึ่ง เป็นหยกเขียวนะครับ นี่ หยกแท้ๆเลยนะครับ หยกแท้ ใหญ่นะครับ สายใหญ่ ข้างหลังเป็น นี่ สมเด็จโตแล้วก็มีปกนะครับ แล้วก็ขีดนั่งจะช้าง สายใหญ่นะครับ ผมจะให้ดูไซส์มาตรฐานไม่มีนะ ถ้าเป็นไซส์มาตรฐานนี่นี่ จะองค์เล็กๆอย่างนี้นะครับ นี่นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม หยกเขาจะใหญ่กว่า เห็นไหมครับ นี่จะใหญ่กว่า เขียวใหญ่นะครับ ข้างหลังเป็นประดับสมเด็จโตนี่ครับ เพชรนิลจินดาพลอยอะไรอย่างเงี้ย เม็ดถุงพระธาตุอะไรมาสวยงามนะครับ สวยงาม นี่เป็นพระหยก หยกเขียวแต่งนะครับ หยกเขียวประดับ ผมเรียกหยกเขียวประดับก็แล้วกัน ใครเรียกยังไงไม่รู้นะครับ นี่จะเป็นหยกแท้ๆ หยกแท้นะครับ ทัน ถึงยุคแน่นอนครับผม นี่เป็นหยกแท้ ไม่มีของปลอมเขามาทำแน่นอนครับ หยกแท้ ไม่มีทำปลอมแน่นอนครับ นี่ และแบ่งปันราคาเบาๆนะครับ ห้าร้อยบาทครับผม นี่ข้างหลังนะครับ นี่องค์ที่หนึ่ง ปิดตามหมายเลขเลยนะครับ ปิดตามหมายเลขเลย นี่หยกเขียวที่หนึ่ง องค์ที่สองครับ นี่เป็นหยกเขียวนะครับ ใหญ่ๆหนาๆเลยนะครับ นี่หยกแท้ครับ หยกแท้ นี่รับกันหยกแท้แน่นอนนะครับ นี่ท่านที่ได้ไปก็เช็คได้เลยนะครับ ว่าหยกแท้ครับผม นี่ หมายเลขสองนะครับ องค์นี้ นี่ สวยงามนะครับ สวยงาม หมายเลขสองครับ หมายเลขสามครับ นี่หยกเขียวใหญ่ หนาๆนี่ โบราณเลยนะครับแล้วก็ มีฉะแผ่นทองแปะกระลอกเลยนะครับ เป็นหยกเขียวนะครับ น่าบูชานะครับพุทธคุณนี่ ไม่ต้องพูดถึงครับหยกแท้ๆนี่หนังกุดนะครับมี นี่มีประคำสองเม็ดด้วยครับผม สวยงามนะครับ หมายเลขสามครับปิดตามหมายเลขเลยนะครับปิดตามหมายเลขเลยห้าร้อยบาทครับทุกรายการมีโอนมีปลายทางนะครับหยกแท้ๆครับหยกแท้ นี่หมายเลขสี่ครับ หยกเขียวนะครับหยกเขียว ข้างหลังเป็นสมเด็จโตนะครับ นี่นั่งแล้วก็มีเบญจภาคีเห็นไหม รอบแล้วก็มี นี่ รอห้านี่น่าจะไปสร้างถวายรอห้านะ เป็นทองนะครับนี่ประดับด้วยเพชร เม็ดหินดินเม็ด แก้วทราย แก้วหินดินอะไรเนี่ย อ่าแล้วให้ประดับให้สวยนะครับนี่ฝีมือปานีตนะครับฝีมือปานีตนะครับเป็น handmade เลยแหละเนี่ย ไม่มีเครื่องทำนะครับ ก็ดูจากการประดับแล้ว หลากหลายครับหลากหลายน่าจะเป็นงานมือนะครับงานมือนะครับนี่คนสมัยก่อนนี่ปานีตอยู่แล้วครับ แล้วก็ราคาเบาๆนะครับผมแบ่งปันไปเยอะมากแล้วนะครับของ มี ผู้อุปการะคุณมาให้แบ่งปันนะครับผมแบ่งปันไปเยอะมากแล้วนี่ หมายเลขสี่นะครับนี่หมายเลขสี่นะครับปิดได้เลยนะครับยกแท้ หมายเลขห้าครับ นี่ หยกนะครับ หยกเขียวเลยนะครับ นี่ มีเบญจภาคีรอบนะครับนี่องค์นี้ดิงองค์เดียวได้ห้าองค์เลยนี่ครับผม เบญจภาคีรอบนะครับประดับด้วย หินสีนะครับหินสีนะครับเห็นไหมครับหลังจะไม่เหมือนกันผมบอกเลยเลยว่า handmade ครับทำมือครับผม นี่ทำมือนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกครับผมหยกเขียวใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ข้างหลังประดับเห็นไหมครับทำมือแน่นอนครับถ้าเครื่องจักรทำไม่ได้แน่นอนครับ หลากหลายเลยนะครับเป็น handmade นะครับคุณสมัยก่อน นี่ แบ่งปันนี่ก็เบามากเบาหวิวผมแบ่งปันไปเยอะมากแล้วนะครับน่าจะเป็น เป็นร้อยอะครับ เป็นร้อยหลายร้อยแล้วครับเพราะว่า ท่านมาให้ทีไรก็แบ่งปันทีไรก็หมดทุกทีนะครับหมดทุกทีนะต้องไปขอใหม่ตลอด นี่หายากนะครับ นี่เป็นหยกแท้ครับหยกแท้ ปิดได้เลยครับหมายเลขข้างล่างครับเบอร์โทรครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเพิ่มเพื่อนดูภาพเพิ่มเติมได้เลยมีโอนมีปลายทางครับ ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ ผม นี่หมายเลขหกนะครับตรงนี้ ปิดได้เลยครับปิดได้เลยสวยๆเลยนะครับ หมายเลขเจ็ดครับ นี่ ข้างหลังเป็น นี่ดูเอาเองนะครับผมพูดผิดไปเยอะมาก <laughs> นี่ผมให้ภาพมันฟ้องดีกว่านะครับนี่ประดับได้สวยงามนะครับเป็น handmade นี่ คนสมัยก่อนนะครับ นี่หยกแท้ครับ หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขแปดครับ นี่ หยกเขียวนะครับใหญ่เลยนะครับหนาด้วยได้หยกก็คุ้มแล้วครับแบ่งปันแค่ห้าร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับ เบาหวิววิวเลยนะครับเบามากนี่ นี่มีลูกประคำสองลูกนะครับมีครุฑแล้วก็สมเด็จโตมีเม็ดพระธาตุแล้วก็ประดับด้วยหินสี นี่เป็น handmade ครับสวยงามครับสวยงาม นี่ ทำมือแน่นอนครับทำมือแน่นอนครับนี่ครับผม ไม่มีเครื่องจักรทำแน่นอนครับสมัยก่อนนะครับเป็นหยกแท้ หยกแท้ คิดดูครับแค่มานั่งประดับประดับประดับประดอยอย่างนี้ก็ นี่คุณคิดว่า ต้องทำนานขนาดไหนครับ นี่ครับผมสวยมากนะครับ นี่ ไม่มีใครทำปลอมนะครับบอกได้เลยครับผม นี่หมายเลขแปดครับคุณคิดดูครับหยกกระแท้มานั่งประดับประดอยอะไรอย่างนี้นั่งทำไม่ใช่โรงงานทำปุ๊บปองปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาแล้วแบ่งปันแค่ห้าร้อยบาทครับผม นี่คิดดูครับ ราคาแค่ห้าร้อยนี่คือเป็นชุดที่แบ่งปันพุทธคุณจริงๆนะครับแบ่งปันกันนะครับนี่คือคำว่าแบ่งปันนะครับในราคาห้าร้อยบาทครับผม หมายเลขแปดครับ หมายเลขเก้าครับ นี่ ลองคิดดูครับหยกก็หยกแท้นะครับหนาก็หนานะครับใหญ่ด้วยนี่ครับผม นี่ ข้างหลังนะครับ นี่มินิมินิเขาเรียกอะไรบ่วงบาทเหรอ เห็นพี่คนหนึ่งบอกมาอ่า นี่ดูครับ ไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่นะครับสวยนะครับ สวยมากๆเลยล่ะหยกแท้ด้วย ครับผม หมายเลขเก้าครับ หมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบนะครับ นี่มีพัดเป็นพัดยุทธหรือเปล่าไม่รู้นะครับสมเด็จโตนั่งแล้วก็ประดับด้วยเพชรหินดินสามิตรปทุมธาตุเห็นไหมครับ นี่ เป็นงาน handmade นะครับทำมือสมัยก่อนนะครับปานีตมากๆสวยงาม แบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทพร้อมกับหยกแท้ข้างหน้านะครับดูเลยครับ นี่ ต้องเป็นเขาสร้างในวาระที่สำคัญนะครับชุดนี้นะครับนี่ประดับ หมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับ ข้างหลังนะครับเป็นสมเด็จโตยืนนะครับแล้วก็ถืออะไร นี่ นี่เขียนว่าขั้วโตเห็นไหมครับ อืมอ่านไม่ออก นี่ประดับได้สวยงามครับ นะครับ เม็ดหินดินสีเม็ดประกวดอะไรนี่สวยงามมากนี่ผม นี่นะครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบสองครับ นี่มีพระแก้วสามองค์แล้วก็เป็นครุฑ สวยงามนะครับ นี่เป็นหยกเขียวนะครับใหญ่เลยนะครับสวยงาม หมายเลขสิบสองครับ หมายเลขสิบสามครับมีหยกเขียวใหญ่ นี่ สวยงามนะครับ นี่แล้วก็เป็น คุดแล้วก็มีรูปประคำนี้ใครไม่รู้นะครับ รัชกาลที่สี่ไหมครับ เฮ้ยรัชกาลที่ห้านี่ไงรอห้า นี่สร้างถวายรอห้านะครับ นี่สวยงามนะครับ หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสี่ นี่ หมายเลขสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้าครับ นี่เป็นหยกนะครับ ท้าวเวสนี่ท้าวเวสสุวรรณ สวยงามนะครับนี่ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นหยกเขียวนะครับ หมายเลขสิบหกครับ นี่ คำว่ารวยสมเด็จโตแล้วก็มีนี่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 ข้างบนนะครับแล้วก็คำว่ารวยคำอวยพรนะครับ นี่ เป็นหยกแท้เขียวหนาเลยไหมครับ หยกหนาหนา นี่ หมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับ นี่เป็นสมเด็จโตนะครับแล้วก็มีนี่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 เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับอ่ะตามภาพครับให้ภาพมันฟ้องเอาแต่เป็นหยกแท้นะครับหยกแท้แบ่งปันห้าร้อยบาทครับผมมีโอนมีปลายทางนะครับ นี่ข้างหลังนี้เรียกไม่ถูกครับเขาเรียกอะไรเนี่ย ดูตามภาพกันแล้วกันนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับองค์นี้ สิบแปดครับ นี่หยกเขียวใหญ่นะครับ นี่แล้วก็มีนี่ประคำแล้วก็คุดแล้วก็ยืนอยู่สมเด็จโตยืนนะครับ หมายเลขสิบแปดครับ หมายเลขสิบเก้าครับ คำว่าเฮงนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบครับ เป็นหยกแดงใหญ่เลยนะครับ นี่ เป็นหยกนะครับเป็นหยกแดง สวยงามมากนะครับ นี่ สมเด็จโตนั่งนะครับมีล้อมรอบ หยกแดงนะครับ หมายเลขยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเป็นหยกเขียวครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับตรงนี้ ยี่สิบสองครับ นี่หยกเขียวใหญ่เลยนะครับสวยงามนะครับ หนาเลยใสเลยสวย นี่ยี่สิบสองนะครับเป็นหยกเขียวประดับด้วยหลวงพ่อโตสมเด็จโตแล้วก็เม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดสีอย่างนี้นะครับ นี่ ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามครับ นี่แบบนี้ เหลือง แล้วก็ม่วงนะครับนี่สวยงามมากครับสวยจริงๆแล้วก็รูปสมเด็จโตนะครับนั่ง นี่ หมายเลข ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสี่นี่หยกเขียวนะครับ ยี่สิบสี่นะครับ ตามภาพนะครับตามภาพนะครับเม็ดสีก็จะต่างกันนะครับ เป็นหยกเขียวนะครับใหญ่เลยหนาสวยแค่หยกก็คุ้มแล้วครับแบ่งปันห้าร้อยบาทครับ นี่หมายเลขยี่สิบสี่นะครับองค์นี้ ยี่สิบห้าครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ หลวงปู่ทวดเป็นหยกหลวงปู่ทวดนะครับนี่ ข้างหลังประดับเป็นพระแก้วมรกตห่มนะครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ สวยงามนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแดงนะครับ นี่หยกแดงหลวงปู่ทวด นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ อะไรไม่รู้ นี่จะเป็นหยกหลวงปู่ทวด หนาๆใหญ่ๆเลย แดงนะครับสวยงาม ยี่สิบหกครับ ยี่สิบเจ็ดเป็นหยกแดงหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ยี่สิบเจ็ดครับ นี่ข้างหลังเป็นสมเด็จโตนั่ง สิงห์สองตัว นี่ เป็นงานแฮนด์เมดสวยๆเลยนะครับแบ่งปันห้าร้อยบาททุกรายการเลยมีโอนมีปลายทางนะครับ เบอร์โทรข้างล่างกับ ไอ ดี ไลน์ นี่ยี่สิบเจ็ดนะครับตรงนี้ นี่เบอร์โทรครับ ยี่สิบแปดครับอันนี้เป็น หยกเขียวนะครับ หยกเขียวใหญ่ นี่หลังเรียบนะครับหลังเรียบนะครับหยกเขียวใหญ่นี่ มีแผ่นทองแปะ ระบุพศเห็นไหมครับสองสี่หนึ่งหนึ่งเห็นไหมสร้างในวาระเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่อันนี้จะมีแผ่นทองแปะ ครับผม หลังจะเป็นเรียบเป็นหยกเขียวนะครับนี่เขียว ใหญ่ นี่ มีแผ่นทองแปะทองแท้นะครับแผ่นทองแท้รับประกันเช็คได้ครับผม ทุกอย่างนี่หยกแท้ทองแท้ทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า หยกเขียวนะครับมีแผ่นทองระบุพศขั้วโต สองสี่หนึ่งหนึ่งทองแท้นะครับแผ่นทองแท้ นี่ หยกเขียวใหญ่ หยกนะครับเป็นหยกแท้ๆเลยนะครับ นี่ ยี่สิบเก้านะครับ สามสิบครับ นี่ เป็นหยกนะครับเป็นพหยกเขียวใหญ่มีแผ่นทองแท้นะครับแผ่นทองแท้นะครับเนี่ยแปะพอระบุพศทั่วโตเลยพศก็หมายถึงว่าวาระที่สร้างนะครับพศที่สร้างเก่าสวยนะครับเป็นหยกแท้หยกเขียวนะครับ ยี่สิบ สามสิบอ่าหมายเลขสามสิบนะครับ สามสิบเอ็ด นี่หยกเขียวใหญ่นะครับมีแผ่นทองแปะ นี่หนาๆเลยนะครับ นี่ ครับผมหยกแท้ใหญ่ๆหนาๆแผ่นทองแปะระบุพศแท้ทองแท้นะครับเช็คได้ นี่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เป็นหยกแดงนะครับนี่มีแผ่นทองแปะระบุพศ สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเป็นทองคำแท้นะครับแปะ หยกแท้แดงนะครับหยกแดงใหญ่สวยงาม หนา นี่ สามสิบสองครับ สามสิบสาม นี่เป็นหยกแดงนะครับ หยกแดง นี่ นี่แผ่นทองแท้แปะนะครับระบุพศทองคำแท้นะครับแผ่นนี้ เนี่ยแล้วก็หยกแท้นี่แล้วก็ทองเปลวแปะครับผม สวยงามมากหยกใหญ่ด้วยหยกแดง นี่สามสิบสามครับองค์นี้ ห้าร้อยบาทครับทุกรายการเลยนะครับ นี่ปิดได้เลยนะครับมีโอนมีปลายทางเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ข้างล่างนี่ ได้เลยนะครับดูภาพเพิ่มเติม สามสิบสี่ นี่นะครับ หยกแดงใหญ่นะครับเป็นทองคำแท้แปะระบุพศสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ นี่หนาๆใหญ่ๆเลย อันนี้เป็น ราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันนะครับนี่ ไม่มีเก๊แน่นอนครับผมรับประกันหยกแท้ทองแท้ และแบ่งปันแค่ห้าร้อยบาทนะครับ ไม่มีใครเอาปลอมของปลอมมาทำแน่นอนครับ นี่ ถ้าไม่ใช่หยกแท้ มันก็ปลอมสิใช่ไหมแต่อันนี้เป็นหยกแท้ เป็นหยกแท้แผ่นทองแท้ครับผมนี่ที่แปะนะครับกับราคาแค่ห้าร้อยบาทนะครับในการแบ่งปันนะครับนี่เป็นแบ่งปันนะครับ นี่ครับผม ไม่ต้องพูดถึงพุทธคุณนะครับนี่ หมายเลข สามสิบสี่ สามสิบห้าเอ้ย ถูกแล้วสามสิบสี่สามสิบสามสิบสี่สามสิบห้าโอ้มั่วนะครับ <laughs> อย่ามั่วหมายเลขนะครับอย่ามั่วหมายเลขหยกแดงใหญ่นะครับหนาๆเลยนะครับดูดิ หยกแดงนะครับหยกแดงใหญ่หนาๆเลย สวยๆเลยมีแผ่นทองแปะนะครับเป็นหยกแท้แผ่นทองคำแท้นะครับนี่ครับผม เช็คได้เลยนี่คือราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาท หมายเลขสามสิบห้านะครับ สามสิบหกครับรายการสุดท้ายนะครับ นี่ ผู้หยกแท้ทองคำแท้หยกแดงนะครับหนาๆเลยนะครับหนาๆเลย นี่ แล้วก็แผ่นทองแปะสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเป็นแผ่นทองคำแท้หยกแท้นะครับ แบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับนี่คือราคาแบ่งปันเบอร์โทรข้างล่างกับ ไอ ดี ไลน์นะครับ มีทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับเป็น หยกประดับข้างหลังนะครับเป็น handmade หมดเลยนะครับไม่มีโรงงานแน่นอนครับทำอย่างนี้นี่ฝีมือ คนโบราณทั้งนั้นเลยนะครับในราคาห้าร้อยบาทขอบคุณครับแบ่งปันได้เลย